สวัสดีครับเออร์ซ่าไอทีนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม starseed asnia trigger นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับมาตี Boss Carnival ใหม่เนาะก็จะเป็นตัวนี้เนาะ Toxic นะครับDisaster Mutant นะซึ่งตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะตึงมืออยู่นะเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ที่ ทำให้ เราติดพิษนะครับซึ่งพิษมันก็ทำให้เลือดของเราเนี่ยมันลดลงนั่นเองนะครับผม ดู skill กันก่อนแล้วกันเนาะ skill A1 เนี่ยเป็นการสร้างความเสียหายในระยะที่กำหนดนะก็จะเป็นแนวเส้นตรงนะ ซึ่งเมื่อโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับจะไล่เจ้าตัว buff ของ Venom 1 stack นะครับให้กับเป้าหมายด้วย ส่วน A2 เนี่ยปล่อยพิษนะครับซึ่งโจมตีทั้งหมดนะ แล้วก็เมื่อโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับหากเป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยไม่ติด Venom นะจะไล่ Venom ซ้อนทับกัน2 stack ให้กับเป้าหมายนะครับ ส่วน A3 เนี่ยเมื่อใช้ skill นะครับใช้ skill เมื่อไม่มีเป้าหมายที่ถูก Venom นะครับ ที่ไม่ถูกไล่โดย Venom ใส่เนี่ยจะปล่อยพิษ จำนวนมากออกมาจากท้องแล้วก็สร้างความเสียหายรุนแรงนะครับแก่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ไล่ stack หรือว่า effect Venom ซ้อนทับกัน 5 ครั้งนะซึ่งก็จะตีหมู่นะครับซึ่ง skill เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขเนาะถ้าเกิด ฝั่งเราเนี่ยมันโดน skill แล้วไม่ติด buff Venom นะครับเลยจะ skill นี้จะใช้งานแต่ถ้าเกิดมีการติดอยู่แล้วนะ skill นี้ก็ยังไม่ใช่ใช้งานนั่นเองนะครับประมาณนั้นส่วน passive นะมีการไล่ภูมิคุ้มกัน CC ให้กับตนเองเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ย ก็จะมีการ ส่งผลต่อศัตรูในระดับเดียวกันดังนี้จะมีการไล่ Venom ซ้อนทับ1ครั้งนะครับอย่างต่อเนื่องซ้อนทับสูงสุด5ครั้งเนาะส่วน effect Venom เนี่ยก็คือสร้างความเสียหายจากพิษ 8% ของเลือดสูงสุดของตนทุกๆ1วินะแล้วก็ เพิ่ม damage ที่ได้รับด้วย 12% นะครับแล้วก็หากตายเมื่อติด effect Venom อยู่จะไล่ effect Venom เนี่ยให้5 stack ให้กับพรรคพวกนะครับซึ่งโหโคตร โคตรโคตรเร็วนะ <laughs> passive นะครับแล้วก็เอฟเฟกของมันเนาะเร็วมากเลยนะครับแล้วก็เมื่อใช้ ultimate นะครับจะลบ Venom นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยากติด stack ไม่อยากจะติด stack แล้วตัวของ Venom เนี่ยเราก็ต้องใช้ ultimate ได้เร็วๆแต่ปัญหาคือนะครับ เราจะมาต้องกังวลตรงนี้ด้วยนะถึงแม้ว่าเราจะ Venom หายเนี่ยแต่ถ้าเกิดบอสมันตีเรานะครับแล้ว ไม่ติด Venom เลยเนี่ย นะครับเราจะโดน skill นี้ด้วยนะดังนั้นก็ภาวนาให้บอสเนี่ยมันใช้ skill แล้วมันแปะ Venom ใส่เราก็พอนะครับแล้วเราก็ไป ultimate ไวๆนะครับลบ Venom ออกนะเราจะได้ไม่โดนทั้ง A3 แล้วก็ไม่โดน Venom ด้วยให้มัน stack เยอะนะครับ ไปนะครับดูทีมกันนะครับที่ใช้รอบนี้นะค่อนข้างที่จะตึง จริงๆนะครับ ลองแล้วนะ ก็ลองหลายทีมแล้วนะครับก็ผมใช้ทีมที่แบบ คิดว่า safe มากๆนะครับก็จะเป็นทีมนี้เลย sup 3 tank 1 damage 1นะครับก็ผ่านได้นะแต่ว่าจะช่วงสุดท้ายอาจจะมี ตายนะครับมีตายบ้างเพราะว่ายิ่งรอบเยอะมันยิ่งตีแรงด้วยนะครับรู้สึกว่ามันตีแรง <laughs> นะครับก็ ในทีมนี้นะครับก็จะมียูริเซียกับเลโฮเนี่ยที่เอาไว้ช่วยกัน ยูริเซียเอาไว้ลดทอน damage ได้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่ม EP rate นะครับแล้วก็เลโฮเอาไว้ heal แล้วก็ ภูมิคุ้มกัน damage ทั้งหมดนะทำให้เวลาเราโดน skill อื่นนอกจาก skill นึงนอกจาก skill A3 ที่ถ้าเกิดมันตีไม่ติดเนี่ยก็ยังช่วย save ได้นะครับ A2 เนี่ยก็แรงนะ สังเกตดูนะครับ A2 เนี่ยก็ตีแรงเหมือนกันนะครับโจมตีทั้งหมดลองดูแล้วนะครับตายเหมือนกัน <laughs> โดนแล้วตายเหมือนกันนะครับผมก็แซลิโฮก็ช่วยได้ ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแท้งเนาะ ก็คือน้องอิเลนานะครับแล้วก็ sup มาเลไลนะแล้วก็ damage ตัวเดียวนะครับผมก็เลยใช้เป็น เลอาใครไม่มีเลอานะครับใช้ damage ตัวอะไรก็ได้นะที่คิดว่าเราปั้นดีๆแล้วนะครับจอมโจรหรือว่า เอมี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเลอาเนี่ยมันจะมีเวลา ultimate มันจะได้นี่ไงจะได้โล่ได้ ภูมิคุ้มกัน damage นะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะแล้วก็สำหรับใครที่ ทีมแบบเลเวลเยอะกว่าผมนะครับแล้วก็ของตึงๆกว่าผมเนี่ยผมก็แนะนำเป็นทีม speed ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็น ทีมที่ ใช้2ตัวนี้นะครับเข้ามายืนคู่กันเนี่ย เพื่อ ultimate ได้ไวมากๆนะครับ ถ้ายืนไหวนะ ครับถ้ายืนไหวแต่ถ้าเกิดยืนไม่ไหวก็ลองทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปลุยกันนะครับผม
ゲームマスターのお墨付きだよ。
争いはやめて。
ゲームマスターの
斬撃どいてください。強い。
攻撃だ。奪い取れ。
ゲームマスターの
女帝の槍を
安心して。
争いはやめ。アイレンフェルスの来い。全部切りどいてください。その攻撃、少し頭を冷や。
ゲームマスターの
女帝の槍を広範囲ダメージ。いいから来い。今すぐだ。風でアイレン斬撃。
ゲームマスターの
攻撃、攻撃、その攻撃、攻撃、いいから来い。女帝の槍を安心して戦って。奪い取れ。
楽しもうよ。
これ少し頭を冷やしましょう。そこのそこで、その攻撃、そっくりは敵ど。死ぬかと思ったぞ。本当に。
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตี Boss Carnival ตัวใหม่นะ จริงๆก็เกือบลืมไปแล้วล่ะนะครับว่ามีตัวใหม่นะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นบอสที่ตึงนะสำหรับผมว่าตึงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ผ่านแล้วนะใช้ตัวละครหรือว่าใช้ทีมที่นอกเหนือจากเนี้ยนะครับ แล้วผ่านได้เนี่ย สามารถคอมเมนต์นะครับ แนะนำกันด้วยนะครับ เผื่อว่ามีเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเข้ามาดูและอยากใช้ทีมอื่นนะครับ นอกเหนือจากที่ผมใช้เนี่ยจะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยเนาะ นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ